เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 939 ที่พำนักของซูเย่ บ้าจริงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เมื่อเห็นหยกปราณระดับยอดจำนวนมหาศาลในโกดังถูกดูดเข้าไปในวงแหวนมิติของซูเย่ทุกคนต่างตกตะลึงในทันที นี่คือหยิบงั้นเหรอ นี่มัน ปล้น ชัดๆ ผู้บัญชาการทั้ง6คนยิ่งตะลึงกับฉากตรงหน้า เมื่อในโกดังเกือบถูกยกไปทั้งหมดซูเย่ถึงได้หยุดลง เมื่อเห็นว่าซูเย่โกยหยกปราณระดับยอดไปเกือบทั้งโกดังผู้บัญชาการกลับไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องน่าเสียดาย หยกปราณระดับยอดเหล่านี้มีประโยชน์ในมือของซูเย่มากกว่าในมือพวกเขา พวกเขาเชื่อว่าซูเย่จะไม่มีวันใช้หยกปราณระดับยอดนี้อย่างไร้ประโยชน์และอีกฝ่ายจะต้องใช้หยกปราณทุกชิ้นในสนามรบอย่างคุ้มค่าแน่นอน เมื่อเทียบกับจำนวนหยกปราณระดับยอดแล้วทุกคนดูตกใจเกี่ยวกับแหวนมิติที่ดูเหมือนธรรมดาแต่บนมือของซูเย่น่าทึ่งมากกว่าเสียอีก ทุกสายตาจับจ้องอยู่ที่มือของซูเย่ เธอไปเอาแหวนมิติมาจากไหน เจียงซานจ้องไปที่ซูเย่แล้วเอ่ยถามตอนอยู่ที่สวนป่าท้อฉันก็สงสัยแล้วว่าเธอขนย้ายเสบียงทั้งหมดในห้องได้ยังไงตอนแรกฉันคิดว่าใช้เฉิงหวงซะอีกคิดไม่ถึงว่าเธอจะมีแหวนมิติสมบัติหายากเช่นนี้ ฮึฮึ ซูเย่หัวเราะแต่ไม่ตอบ สมแล้วที่เป็นผู้สืบทอดของกุยกูแม้แต่สมบัติหายากที่มีอยู่ในตำนานแบบนี้ก็สามารถหามาได้ เยี่ยนตี้เอ่ยชมด้วยความอิจฉา แหวนมิตินี้ใหญ่มากแค่ไหนทำไมมันถึงบรรจุหยกปราณได้มากมายขนาดนี้ ดวงตาอันงดงามของหลานหลานเป็นประกายเธอเอ่ยถามด้วยรอยยิ้มพร้อมกับแววตาที่ตกใจเล็กน้อย ผมก็ไม่รู้แน่ชัดน่าจะประมาณ 3,000 ลูกบาศก์เมตร ซูเย่เอ่ยตอบ เขาไม่รู้จริงๆว่ามันใหญ่แค่ไหนภายหลังเขาค้นพบว่าขนาดของวงแหวนมิตินั้นเชื่อมโยงกับพลังจิต ตอนที่พลังจิตของเขาไปถึงยอดปรมาจารย์ขั้นสองวงแหวนมิติของเขาขยายออกไปอย่างน้อย 1,000 เท่า เท่าไรนะ ทุกคนในกลุ่มผู้ชมตกตะลึง 3,000 ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ขนาดใหญ่ยาว 33 เมตรกว้าง 33 เมตรสูง 3 เมตรเชียวเหรอ ใหญ่ขนาดนี้เชียว นี่มันแค่แหวนวงเล็กๆนี่ล้อกันเล่นใช่ไหม ปาปู้เต๋อเผยสีหน้าตกตะลึง ไม่ได้ล้อเล่นครับ ซูเย่พูดด้วยรอยยิ้ม ผู้บัญชาการทั้งหกมองหน้ากันแล้วส่ายหัวอย่างเอือมระอา ซูเย่มีของดีมากมายอยู่ในมือจริงๆทุกคนพร้อมหรือยัง ซูเย่หันไปมองเหล่าพี่น้อง พร้อม ซูชือจินฟานและเฉินเซียนเยเว่นำคนอื่นตอบคำถาม แม้จะรู้ว่าพวกเขากำลังจะต้องเผชิญกับอะไรและรู้ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้กลับมาอีกแต่ใบหน้าของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แล้วพี่สาวของฉันล่ะ ไปจือเหยียนยืนขึ้นแล้วถาม วางใจได้ ก่อนที่ซูเย่จะตอบเจียงซานก็ยืนขึ้นและเอ่ยสัญญาพวกเธอทุกคนต้องกลับมาอย่างปลอดภัยฉันสัญญาว่าไปจือหรานจะปลอดภัย ทุกคนยกยิ้มบางเบา ในหัวใจของทุกคนเจียงซานเป็นผู้นำที่ทุกคนเชื่อมั่นเมื่อมีเขาเอ่ยรับรองทุกคนจึงสบายใจ เอาละ ซูเย่มองไปที่ท้องฟ้ามืดมิดนอกโกดังและพูดขึ้นตอนนี้ยังไม่สว่างเราไปกันแบบเงียบๆห้ามให้ใครสังเกตเห็นได้เด็ดขาด ได้ ทุกคนพยักหน้าพร้อมกัน เพื่อป้องกันไม่ให้ศัตรูรู้แยกย้ายกลับไปพักผ่อนเราจะไปรวมกันที่มหานครชทิตในอีก10 นาที ระหว่างผู้ซูเย่เดินออกจากโกดังพร้อมกับผู้บัญชาการทั้ง6และกลับไปที่เต็นท์เพื่อพักผ่อน ทุกคนก็แยกย้ายกันไป5 นาทีต่อมา ร่างเงามืดค่อยๆออกจากกองทัพไปอย่างเงียบเชียบ และใน10 นาทีต่อมา คน70 คนรวมถึงซูเย่ก็มารวมตัวกันณพื้นที่มิติของมหานครชทิต อาจมีคนจับตาดูอยู่ข้างนอกเพราะงั้นคราวนี้เราจะไม่ไปทางช่องว่างมิติของทีมสืบสวนแต่จะไปทางสำนักกระบี่โบราณแทน ระหว่างพูด ช่องว่างมิติก็ถูกเปิดใช้งานและพื้นที่ของมิติก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วภายใต้การรวบรวมพลังปราณจำนวนมากทุกคนเดินทางผ่านเข้าไปพร้อมกัน วินาทีต่อมาก็ปรากฏตัวพร้อมกันที่ทางเข้าช่องว่างมิติของสำนักกระบี่โบราณ เมื่อเห็นว่าเป็นซูเย่ศิษย์ระดับต่ำที่เฝ้าสำนักพลันรู้สึกประหลาดใจแต่ไม่ได้ถามเซาซีเพิ่มเติม ซูเย่นำทุกคนประสานมือขอบคุณศิษย์ของสำนักกระบี่โบราณจากนั้นจึงมุ่งหน้าออกจากสำนัก เมื่อออกจากสำนักกระบี่โบราณ ซูเย่ปล่อยพลังจิตของเขาอบล้อมสมาชิกทั้ง70คนและหลังจากแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่รอบๆเขาก็พาทุกคนมุ่งหน้าไปทางเหนือด้วยความเร็วสูง ทุกคนอยู่ในขั้น8และภายใต้การนำของซูเย่ความเร็วของทุกคนเพิ่มขึ้นอย่างมาก ก่อนรุ่งสางเหล่าพี่น้องรวมถึงซูเย่ก็มาถึงเมืองเฟิ่งหวงซึ่งอยู่ห่างออกไป800กิโลเมตรเป็นที่ราบทางตอนเหนือของประเทศจีนมีป่าเขาเป็นบริเวณกว้าง ซูเย่ไม่ได้เข้าเมืองแต่พาพี่น้องของเขาเข้าไปในภูเขาและป่าลึกมุ่งหน้าต่อไปทางทิศตะวันตกเป็นระยะทางหลายสิบกิโลเมตรหลังจากเข้าสู่มณฑลกานซูเขาก็ค่อยๆช้าลง ให้ตายเถอะทิวทัศน์ที่นี่ดีมากเลย เป็นมุมมองที่พิเศษมากจริงๆฉันเคยมาเที่ยวที่นี่ที่นี่คือภูเขาจงหนานไม่ใช่เหรอ เราไม่ได้ต้องไปทางตะวันตกเหรอลูกพี่ซูพาเรามาที่นี่เพื่ออะไร ทุกคนต่างมองไปที่เทือกเขาใต้ฝ่าเท้าด้วยความประหลาดใจกวาดสายตามองไปโดยรอบเห็นเพียงภูเขาสุดลูกหลูกตาและหิมะขาวโพลนปกคลุม สีหน้าของซูเย่ดูเต็มไปด้วยร่องรอยอารมณ์บางอย่าง ตามฉันมา เขาโบกมือเอ่ยเรียกแล้วรีบเข้าไปในหุบเขา ทุกคนตามเข้าไป และทันทีที่เดินผ่านไป พรึบเกิดประกายไฟขึ้นต่อหน้าต่อตาของทุกคนราวกับม่านพลังงานพาทุกคนเข้าสู่อีกโลกหนึ่งในทันที เมื่อมองไปรอบๆหุบเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะได้หายไปแล้วมันถูกแทนที่ด้วยต้นไม้เขียวขจีล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์มีกลุ่มเมฆและม่านหมอกเล็กน้อยซึ่งนับว่าน่าสนใจมาก ต้นไม้นานาพันธุ์ปลิวไสวตามสายลมขณะที่ดอกไม้หลากสีสันบานสะพรั่งทั่วผืนป่า สัตว์ขนาดเล็กทุกชนิดกระโดดไปมาระหว่างดอกไม้และต้นไม้ดูสะดุดตาอย่างยิ่งไม่ไกลกันเป็นอาคารเปิดโล่ง นี่มันเหมือนแดนสวรรค์ ระหว่างที่กำลังสงสัยทุกคนก็หันกลับมาตรวจสอบ กลับพบม่านพลังรอบศีรษะและบนม่านพลังงานชั้นนี้ยังมีลายเส้นที่แปลกสลับซับซ้อนมาก นี่คืออะไร ที่นี่คือที่ไหน เราเข้ามาที่นี่ได้ยังไง ทุกคนฉงนใจสถานที่ที่แปลกประหลาดเช่นนี้มักจะเข้ามาได้ยาก ในตอนที่พวกเขาเข้ามาทุกคนไม่ได้สังเกตเห็นอะไรผิดปกติราวกับว่าพวกเขาเดินเข้าไปในลานบ้านโดยเปิดประตูถูกเปิดกว้างเอาไว้แล้วพวกเขาก็แค่เดินเข้าไปโดยตรง หรือว่าสถานที่นี้เกี่ยวข้องกับลูกพี่ซู หรือถ้าไม่อย่างนั้นไม่ว่าลูกพี่ซูจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ต้องใช้ความพยายามเล็กน้อยในการบุกเข้าไปในสถานที่แบบนี้มันจะไม่ง่ายขนาดเดินผ่านเข้ามาง่ายๆแบบนี้แน่ ในขณะที่ประหลาดใจทุกคนก็หันไปมองซูเย่ นี่คือที่พักนักของผู้อาวุโสท่านหนึ่ง ซูเย่อธิบายให้ฟังพลางมองไปรอบๆทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง จริงๆแล้วนี่เป็นสถานที่ที่เขาอาศัยมากว่า 2,000 ปีเนื่องด้วยการคุ้มครองจากค่ายกลต่างๆ 2,000 ปีมานี้จึงไม่มีผู้ใดพบที่แห่งนี้ แม้ว่ายอดจอมยุทธจะเข้ามาบริเวณนี้พวกเขาก็ไม่สามารถตรวจพบความผิดปกติที่นี่ได้ สาเหตุที่มีศาลาและต้นไม้หลากหลายประเภทเป็นเพราะว่าซูเย่รู้สึกว่าเบื่อหน่ายเกินไป ดังนั้นเขาจึงสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองและในขณะเดียวกันก็ฝึกฝนพลังจิตของเขาด้วย ผู้อาวุโสคนไหนคนนะ ที่นี่สวยงามเกินไปอาจจะเป็นที่พำนักของยอดปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ มีเพียงยอดปรมาจารย์เท่านั้นที่คู่ควรกับสถานที่เช่นนี้ ที่นี่มันสมบูรณ์แบบมาก ทุกคนต่างประหลาดใจ สำหรับพื้นที่โดยละเอียดของสถานที่นี้ทุกคนไม่ได้ศึกษาละเอียดมากนักทำเพียงตามซูเย่ไปตลอดทางและเดินผ่านศาลาต่างๆอย่างรวดเร็ว ทุกคนตื่นตาตื่นใจไปตลอดทางเดิน ที่พำนักแห่งนี้ไม่เพียงแต่ดูหรูหราและงดงามยิ่งเท่านั้นแต่เครื่องประดับต่างๆที่วางอยู่ภายในนั้นยิ่งทำให้ได้เปิดหูเปิดตามากขึ้นอีกด้วย นี่คือภาชนะทองสำริดโบราณใช่หรือไม่ บ้าจริงนี่คือชิงฮวาเหรอ อ้อว้าวภาพวาดนี้ลงนามโดยอู่เต้าจือ นี่คือสมุดของหวังซีจืองั้นเหรอ ยิ่งทุกคนสำรวจดูก็ยิ่งตกใจสมบัติหายากปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาพวกเขาต่างตื่นตะลึงงันแทบไม่กล้าเชื่อสายตาตัวเอง ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าสิ่งของเหล่านี้เป็นของจริง ลูกพี่ซูอย่าบอกนะว่าโบราณวัตถุเหล่านี้เป็นของจริง ถ้าจริงมันจะมีมูลค่าขนาดไหนกันนะ สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่ซูเย่ด้วยความตื่นตกใจ ซูเย่ยิ้มแต่ไม่พูดอะไร เห็นได้ชัดว่าถ้าไม่ตอบก็คือยอมรับ สีหน้าของพี่น้องแต่ละคนเริ่มตกตะลึงมากขึ้น ล้วนแต่เป็นของจริงที่ประเมินค่ามิได้ ที่แท้แล้วลูกพี่ซูได้ซ่อนสมบัติเอาไว้มากมาย แต่ว่าจุดประสงค์ของเราที่จะออกจากดินแดนภูผามหานทีก็เพื่อหยุดกองกำลังของสหรัฐอเมริกาในซินเจียงตอนเหนือไม่ใช่เหรอ ลูกพี่ซูพาเรามาที่นี่เพื่ออะไร ถึงแล้ว ในตอนที่ทุกคนกำลังงุนงงซูเย่ก็นำฝูงชนผ่านศาลาและมาถึงกำแพงหิน ค่อยๆดันไปข้างหน้าด้วยมือขวาแล้วกำแพงหินก็เคลื่อนกลับอย่างกระทันหัน เปิดเป็นประตูอย่างรวดเร็ว รอฉันที่นี่ หลังจากพูดอะไรบางอย่างกับพี่น้องของเขาแล้วซูเย่ก็เดินตรงเข้าไป จากนั้นไม่นานซูเย่กลับออกมา ปิดประตูถ้ำ ก่อนจะโบกมือขวาตอนนั้นเองเม็ดยาและอาวุธเวทจำนวนมากก็ออกจากวงแหวนมิติทันที อาวุธเหล่านี้ถูกรวบรวมโดยซูเย่ในระหว่างช่วงเวลา 2,500 ปีและเขามั่นใจว่าเครื่องมือทุกชิ้นที่เขารวบรวมนั้นถูกฝังอยู่ในกาลเวลา ไม่เคยปรากฏขึ้นมาบนโลกแม้ว่าเครื่องมือเหล่านี้จะถูกรวบรวมโดยเขาแต่มันจะไม่ส่งผลใดๆต่อประวัติศาสตร์ นอกจากนี้ยังมีสมุนไพรระดับยอดจำนวนมากซึ่งเป็นหญ้าเซียนที่ซูเย่ค้นพบและพวกมันก็ถูกดูแลไว้จวบจนกำลังจะตายเมื่อยืนยันได้ว่าไม่มีใครมาเก็บเขาจึงเก็บมันมาในวินาทีสุดท้าย การหายไปของหญ้าเซียนเหล่านี้จะไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อสายธารแห่งประวัติศาสตร์เช่นกัน นี่คือการสะสมของของเขาในตลอด 2,500 ปี ซูเย่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแต่คิดไม่ถึงว่ามันจะมีประโยชน์อย่างมากในขณะนี้ หนึ่งคนเลือกอาวุธไปหนึ่งอย่าง ซูเย่กล่าวแม้ว่าอาวุธที่สร้างขึ้นให้ก่อนหน้านี้จะแข็งแกร่งมากแต่อาวุธพวกนั้นแตกต่างจากอาวุธเวทเหล่านี้พวกมันจะทำให้แข็งแกร่งกว่าเดิม เมื่อได้ยินทุกคนก็ไม่รอช้า ลงมือเลือกอาวุธไปคนละชิ้นทันที ทันทีที่พวกเขาหยิบจับอาวุธเหล่านี้ต่างก็ชะงักไปชั่วครู่ รู้สึกไม่เหมือนเดิมจริงๆ อยู่ๆก็มีความรู้สึกอยากจะฆ่าประเดประดังเข้ามา1 เม็ดต่อคนหลังจากนั้นทำสมาธิและฝึกฝนทันทีอย่ากังวลอะไรใช้กำลังทั้งหมดเพื่อทะลวงขั้นเท่านั้น ซูเย่แจกจ่ายโอสถเม็ดให้ทุกคน เขายืนเคียงข้างเพื่อคอยปกป้อง โอกาสในการชนะการต่อสู้ครั้งนี้ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาสามารถทะลวงขั้นจากการฝึกฝนได้ไกลแค่ไหน เซียนอมตะ 2,500 ปี บทที่ 940 ทะลวงขั้นขั้น9หลอม 3 บึ้ม ฟ้าร้องดังสนั่นอย่างต่อเนื่อง ไอปราณที่กระจายอยู่ทั่วท้องฟ้าพลันถูกแสงอัศนีบดบัง พลังปราณบริสุทธิ์พุ่งขึ้นสูงสู่ท้องนภาหลายสายและความเข้มของไอพลังปราณเหล่านี้ดูเหนือกว่าคนที่อยู่ในระดับเดียวกันโดยสิ้นเชิง แม้ว่าจะไม่ได้ดีเท่าซูเย่แต่ด้วยความช่วยเหลือจากวิธีที่ซูเย่ให้มาสู่ชือจินฟานและเฉินเซียนเว่รวมถึงทุกคนต่างก็มีความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะ3คนที่ได้รับการสืบทอดวิชามาพลังยิ่งสูงกว่าคนอื่น พลังงานที่ระเบิดออกในแต่ละครั้งนั้นนับว่าน่าทึ่งยิ่งกว่าการทะลวงขั้นของผู้ฝึกยุทธในระดับเดียวกันเสียอีก บึ้ม ในขณะที่พายุฝนฟ้าคะนองบนท้องฟ้ายังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง คนหนึ่งลืมตาขึ้น พรึบไอปราณของขั้นเก้าหลอมหนึ่งแผ่ออกจากร่างกาย ซูเย่มองด้วยความรู้สึกตื่นเต้นยินดีผลลัพธ์เหมือนกับที่เขาคำนวณไว้ ขอแค่ทุกคนสามารถทะลวงขั้นไปสู่ขั้นเก้าหลอมสามได้การต่อสู้ที่กำลังจะมาถึงย่อมไม่มีอะไรให้น่าเป็นห่วงแล้ว ในไม่กี่นาทีต่อมา พรึบไอปราณของผู้ฝึกยุทธขั้นเก้าหลอมหนึ่งแผ่ออกจากร่างกายของแต่ละคนขจรกระจายออกไปทุกทิศทุกทาง เมื่อการทะลวงขั้นครั้งสุดท้ายดังขึ้นพายุฝนฟ้าคะนองบนท้องฟ้าก็สลายไปอย่างสิ้นเชิง ซูเย่ยิ้ม ทุกคนทะลวงผ่านขั้นเก้าหลอมหนึ่งแล้ว อย่ามัวแต่ดีใจทำให้ไอปราณของตัวเองมั่นคงด้วย ซูเย่รีบเอ่ยปากเตือนทันที ทว่าทันทีที่เขากล่าวจบการทะลวงขั้นของคนจำนวนมากได้ดึงดูดไอปราณจากสวรรค์และโลกทำให้ไอปราณไหลลงมาราวกับเส้นทางช้างเผือกบนฟากฟ้าตกลงมาบนศีรษะของทั้ง 69 คนพร้อมๆกัน เมื่อเห็นไอปราณจำนวนมหาศาลตกลงมาจากท้องฟ้าในเวลาเดียวกันทำให้ซูเย่รู้สึกตกใจไม่น้อย หลังจากมีชีวิตอยู่กว่า 2,500 ปีนี้เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นภาพเช่นนี้ คลื่นนน ในขณะที่พลังปราณจำนวนมากหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของทุกคนพลังงานบางส่วนที่ไม่สามารถดูดซับได้ก็พุ่งกระจายออกไปยังบริเวณโดยรอบ สัมผัสถึงไอปราณมหาศาลที่พุ่งปะทะเข้าใบหน้า ซูเย่รู้สึกประหลาดใจ ทันใดนั้น ความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้พลันผุดขึ้นมาจากก้นบึ้งหัวใจเขา หืม การปรากฏของกระแสพลังนี้ทำให้ร่างกายของซูเย่สั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ การฝึกฝนก็เพื่อทำความเข้าใจในวิถีของสวรรค์ ดังนั้นเมื่อทุกคนทะลวงขั้นพวกเขาจะดึงดูดพลังตามธรรมชาติซึ่งมีอยู่ระหว่างสวรรค์และโลกนี่คือรางวัลจากสวรรค์สำหรับการฝึกฝนอย่างหนักของผู้ฝึกยุทธ ไม่นานมานี้ซูเย่ช่วยผู้คนมากมายให้ทะลวงขั้น เวลานั้นเองตอนที่ทุกคนกำลังทะลวงขั้นซูเย่ถึงได้เข้าใจในบางอย่าง ตอนนี้ภายใต้การทะลวงขั้นของทุกคน ซูเย่ได้รับการตระหนักรู้บางอย่างและการตระหนักรู้นี้ก็ได้ปลุกแรงกระตุ้นในใจของเขามันเป็นแรงกระตุ้นในการทะลวงขั้น มาได้ทันเวลาพอดี รู้สึกว่าหัวใจของเขาเริ่มเต้นเร็วซูเย่นั่งขัดสมาธิลงทันทีและหยกปราณระดับยอดหลายชิ้นก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา เคล็ดวิชาหาวหรานถูกนำมาใช้ หยกปราณระดับยอดถูกดูดซาบจนหมดอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจึงต้องเอาออกมาอีก ในเวลาเพียงไม่กี่นาทีมีกองหยกปราณพเนินหลายสิบกองวางกองอยู่ตรงหน้าซูเย่ ในเวลานี้ทุกคนได้ทำให้พลังของตนเองมั่นคงแล้วแต่ละคนต่างก็หันความสนใจไปที่ซูเย่ ท่ามกลางเมฆดำและพายุฝนฟ้าคะนองทั่วท้องฟ้าไอปราณที่ทรงพลังแข็งแกร่งกว่าเดิมระเบิดออกมาจากร่างของซูเย่ก่อนจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า ลมปราณอันทรงพลังปัดเป่าเมฆดำและพายุฝนฟ้าคะนองบนท้องฟ้าโดยตรง ซูเย่ลุกยืนขึ้น มองตรงไปบนฟ้าดวงตาของเขาเปี่ยมไปด้วยประกายเจิดจรัส ขั้นก้าวหลอมสาม เขารู้สึกถึงพลังที่แข็งแกร่งไหลเวียนในร่างกายมันเป็นพลังที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม จากนั้นจึงหันมองไปทุกคนซึ่งยืนอยู่ข้างหน้าเขาทุกคนเปี่ยมล้นไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ ออกเดินทาง ซูเย่โบกมือก่อนจะทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้าและมุ่งหน้าไปทางเหนือ ทุกคนถืออาวุธในมือและตามไปติดๆหลังจากทะลวงขั้นสำเร็จแล้ว ความเร็วของทุกคนก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกันประกอบกับที่ทุกคนต่างถือหยกปราณชั้นยอดติดตัวไปด้วยเพื่อเป็นแหล่งพลังงาน ดังนั้นทุกคนจึงมุ่งหน้าเดินทางด้วยกำลังทั้งหมดที่มีไปพร้อมกัน ในเวลาไม่นานกลุ่มคนก็มาถึงชายแดนทางด้านเหนือ พวกเขาพุ่งตัวทะยานไปบนท้องฟ้าหลายพันเมตรและมองไปข้างหน้าเมื่อได้เห็นภาพนี้ซูเย่กับทุกคนต่างตกตะลึง ด้านหน้าเป็นภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะสุดสายตามีแต่ยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะอย่างหนาแน่นมันดูเหมือนกระดานหมากรุกที่ไร้ที่สิ้นสุดซึ่งวางเต็มไปด้วยตัวหมากรุก โดยที่ตัวหมากรุกแต่ละตัวก็คือยอดเขาแต่ละยอด พรมแดนจีนอยู่ตรงกลางยอดเขาหิมะลูกแรก กล่าวอีกในหนึ่งนอกจากภูเขาหิมะลูกแรกแล้วยอดภูเขาหิมะอื่นๆไม่ได้เป็นของจีน เป็นจุดที่ไม่เลวเลย ซูเย่สังเกตภูมิประเทศของภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะอย่างระมัดระวัง ลูกพี่ซูจะเอายังไงต่อ ซูชื่อกำลังเตรียมพร้อม ใช่จะต่อสู้เราจะไม่สามารถปล่อยให้ชาวต่างชาติพวกนั้นก้าวเข้ามาในจีนของเราได้เพียงครึ่งก้าว ให้พวกมันได้ลิ้มรสพลังของเรา มาหาเรื่องถึงที่แล้วเราต้องทำให้พวกมันเห็นดีและให้พวกมันรู้ว่าจีนไม่ได้ถูกรังแกได้ง่ายๆทุกคนต่างยกมือขึ้นและตะโกนลั่น ดูจากข้อมูลที่หอเทียนจีให้มายังมีเวลาก่อนที่กองทัพอเมริกาจะมาถึง ซูเย่เอ่ยคำสั่งออกไปแบ่งออกเป็น10ทีมโดยแต่ละทีมมี7คน ระหว่างพูดสายตาของเขาหันไปทางซูชือเฉินเซียนเว่และจินฟานแล้วกล่าวเสริมขึ้นอีก3คนที่เหลือจะรวมทีมกับพวกนาย3คน ทุกคนทำตามทันทีรวมตัวกันเป็น10ทีมอย่างรวดเร็ว ในตอนที่ยังมีเวลาอยู่ที่นี่เพื่อฝึกฝนค่ายกลสังหารที่เคยสอนไปก่อนหน้านี้ แล้วรอฉันกลับมา จากนั้นซูเย่พุ่งกระโจนไปบนภูเขาหิมะขนาดใหญ่ตรงหน้า ทุกคนนั่งลงเพื่อฝึกฝนค่ายกลสังหารบนภูเขาหิมะ เพราะรู้ดีว่าคราวนี้มันแตกต่างจากการต่อสู้ครั้งก่อน ดังนั้นทุกคนจึงฝึกฝนอย่างจริงจังและไม่กล้าที่จะหย่อนยานแม้แต่น้อย เนื่องจากเป็นพื้นที่ภูเขาหิมะประเทศเพื่อนบ้านจึงไม่ได้จัดให้มีกรอบป้องกันพลังงานบนภูเขาหิมะแต่ได้วางไว้ที่เชิงเขาหิมะอันเป็นปลายสุดของพื้นที่ภูเขาหิมะซึ่งอยู่ห่างไกลออกไป สิ่งนี้ไม่เพียงแต่อำนวยความสะดวกให้สหรัฐอเมริกาลอบโจมตีจีนเท่านั้นแต่ยังทำให้ซูเย่หาจัดวิธีการล่วงหน้าได้ง่ายขึ้นด้วย ซูเย่ไม่ได้เข้าไปลึกมากเกินไป หลังจากผ่านภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะทั้งสองข้างหน้าแล้ว ซูเย่ก็หยุดลงก่อนจะนำหยกปราณระดับยอดจำนวนมากออกจากวงแหวนมิติอย่างรวดเร็วขยับร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อเปลี่ยนตำแหน่ง และกระจายหยกปราณระดับยอดที่เขามีอยู่บนยอดเขาหิมะที่อยู่รายรอบให้ประสานกับภูมิประเทศของภูเขาที่สูงชันและยอดเขาหิมะเหล่านี้ ซูเย่จัดวางค่ายกลขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว หยกปราณก้อนแล้วก้อนเล่าลอยออกไปต้องใช้หยกปราณระดับยอดหลายหมื่นก้อนจึงจะเสร็จสมบูรณ์ ค่ายกลนี้ง่ายมากมันใช้ขังทุกคนเอาไว้ ทางหนึ่งคือพวกเขาชนะทางสองคือพวกเขาตายส่วนกองกำลังนับหมื่นเหล่านี้ก็ติดอยู่ในค่ายกลละ3 วัน 3 คืน จากนั้นซูเย่เดินหน้าต่อไป มาที่ส่วนลึกลางภูเขาซึ่งปกคลุมไปด้วยหิมะขนาดใหญ่เขาใช้หยกปราณระดับยอดที่เหลืออีก 5,000 ชิ้นเพื่อจัดวางค่ายกล หลังจากจัดการทั้งหมดแล้วหยกปราณระดับยอดในมือของเขาก็หมดลงเช่นกัน ดวงตาของซูเย่ยังคงมั่นคงเช่นเดิมเมื่อทุกอย่างเสร็จแล้วเขาก็กลับไป ฝึกได้ไม่เลว ฉันกังวลว่าฝีมือทุกคนจะถดถอยเพราะไม่ได้ฝึกมาเป็นเวลานานดูเหมือนว่าฉันจะคิดมากไปเอง เมื่อมาถึงจุดที่ทุกคนกำลังฝึกฝนหลังจากได้เห็นความร่วมมือของทุกคนซูเย่ก็พยักหน้าด้วยความพึงพอใจ ทุกคนจะกล้าลืมสิ่งที่ลูกพี่ซูสอนได้ยังไงกันล่ะ ซูชื่อหัวเราะพลางกล่าวตอบ นั่นน่ะสิ จินฟานเห็นด้วย อันที่จริงตั้งแต่สิ้นสุดสงครามอเสตรีกับจีนทุกคนต่างได้รวมตัวกันเพื่อฝึกซ้อมทุกครั้งที่มีเวลาเพราะรู้ดีว่าสงครามครั้งต่อไปจะยากมากจึงไม่มีใครกล้าที่จะละเลย เฉินเซียนเยเว่กล่าว ดีมาก ซูเย่พยักหน้าและกล่าวต่อไปถึงเวลาที่ทุกคนจะแสดงผลของการฝึกซ้อมแล้วเราต้องชนะการต่อสู้ครั้งนี้ เมื่อได้ยินทุกคนต่างแสดงสีหน้าแน่วแน่ ตามฉันมา ทุกคนไม่พูดมากอะไร ซูเย่ทะยานตัวขึ้นไปพร้อมกับทุกคนมุ่งหน้าเข้าไปในส่วนลึกของพื้นที่ภูเขาหิมะ พื้นที่นี้กว้างมากเราไม่สามารถกำหนดได้ว่าศัตรูจะมาจากทิศทางใดและเราไม่สามารถระบุได้ว่าศัตรูจะใช้เส้นทางไหนเราต้องล่อพวกมันให้ไปตามเส้นทางที่เราเลือก เขาพาทุกคนออกไปยังส่วนนอกสุดของพื้นที่ภูเขาหิมะก่อนจะหยุดลง ตอนนี้ฉันจะจัดตำแหน่งซุ่มโจมตีให้ทุกคน ซูเย่กล่าวก่อนอื่นซูชือจินฟานและเฉินเซียนเว่พลังของพวกนายแข็งแกร่งกว่าคนอื่นหนึ่งขั้นพวกนายอยู่แนวหน้า ไม่มีปัญหา ทั้งสามคนก้าวออกไปทันที ต่อไปภายใต้การจัดการของซูเย่พวกเขาสามคนถูกจัดวางในแถวนอกสุดต่างก็อยู่ในพื้นที่แยกจากกันกินพื้นที่เส้นทางกองทัพศัตรูในภูเขาหิมะพอดีไม่ว่ากองทัพศัตรูเข้ามาจากจะมาจากทิศทางใดย่อมต้องเข้าสู่พื้นที่หนึ่งในนั้น จำไว้ว่าพวกนายมีสองภารกิจ หลังจากยืนยันตำแหน่งซุ่มโจมตีก่อนที่ทั้งสามจะออกเดินทางซูเย่พลันเอ่ยเตือนเรื่องแรกและเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดคือ ทันทีที่ศัตรูปรากฏขึ้นให้หาวิธีหลอกล่อพวกมันไปในทิศทางนี้ทันทีและเรื่องที่สองคือห้ามทิ้งร่องรอยลอบโจมตีให้มากที่สุดและคว้าทุกโอกาสเพื่อลดจำนวนศัตรู เข้าใจแล้ว ทั้งสามมองหน้ากันแล้วพยักหน้า จากนั้นซูเย่ยังคงกระจายตำแหน่งให้ทุกคนพี่น้องอีก66คนที่เหลือทั้งหมดได้รับมอบหมายให้ซุ่มอยู่ในตำแหน่งต่างๆแม้ว่าจะดูเหมือนกระจัดกระจายกัน แต่ข้อดีคือไม่ว่าศัตรูจะมาจากทิศทางใดทุกคนสามารถสัมผัสได้อย่างรวดเร็วนำทางคนที่เหลือลอบโจมตี ไปได้ ซูเย่ออกคำสั่ง พี่น้องต่างออกไปอย่างพร้อมเพรียงกันและแต่ละคนก็มาถึงตำแหน่งของตนเองเพื่อเตรียมการ หลังจากที่ทุกคนซ่อนตัวไว้เรียบร้อยซูเย่ก็มาบนยอดเขาหิมะที่สูงที่สุดด้านหน้าเพียงคนเดียวและนั่งลงเงียบๆรอการมาถึงของศัตรู เขากระตุ้นพลังจิตให้กระจายออกไปครอบคลุมพื้นที่ภายใน100 กิโลเมตรของบริเวณโดยรอบตรวจจับการเคลื่อนไหวของศัตรูอย่างระมัดระวัง ไม่นานหลังจากนั้นซูเย่ก็สัมผัสได้ถึงไอปราณที่ดูธรรมดาแต่กลับมีพลังทำลายล้างแฝงไว้อยู่ จากนั้นไอพลังปราณจำนวนมากก็ปรากฏขึ้นตั้งแต่ขั้น 7 จนถึงขั้น 9 มีจำนวนทั้งหมด 10,000 คน ตามคาด ซูเย่หรี่ตาลง ข้อมูลที่หอเทียนจีให้มาเป็นความจริงดูเหมือนว่าหอเทียนจีจะประสงค์ดีจริงๆจากนั้นไม่นาน ตึกกองทัพอเมริกันจำนวนมากกำลังกรีธาทัพเข้ามา แม้ว่า10,000 คนจะไม่ใช่จำนวนที่มากนัก แต่เมื่อสมรภูมิอยู่บนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะมันก็ถือว่ามหาศาลเช่นกัน ผู้นำเป็นชาวผิวขาวสองคนที่ร่างกายกำยำแข็งแกร่ง ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอายุ 70 หรือ 80 ปี แต่ร่างกายดูแข็งแรงมากคนหนึ่งกำลังเหยียบเมฆลมและอีกคนหนึ่งกำลังเหยียบบนคลื่นน้ำ สองคนนี้เป็นยอดปรมาจารย์สองคนที่อเมริกาจงใจซ่อนไว้ หืม ก่อนจะทันได้ก้าวเข้าสู่พื้นที่ภูเขาหิมะดวงตาของทั้งสองคนก็จับจ้องมาที่ร่างของซูเย่ จีนรู้เรื่องการโจมตีจีนของเรางั้นเหรอ ทั้งสองมองซูเย่ด้วยความประหลาดใจ ในขณะที่สงสัยทั้งสองขมวดคิ้วเล็กน้อยและมองไปรอบๆแต่พบว่านอกจากซูเย่แล้วก็ไม่มีใครอื่นอีก ฮือ ทั้งสองคนยกยิ้ม ฉันอ่านข้อมูลของคนคนนี้มาแล้วเขาเป็นผู้บัญชาการรุ่นเยาว์ในประเทศจีนชื่อว่าซูเย่ รู้ว่าเรากำลังมาแต่กลับส่งมาคนเดียวนี่เรียกว่าหยิ่งผยองเกินตัวหรือว่าไม่มีใครมาปลีกตัวมาได้แล้วจะลองคุกเข่าขอความเมตตาขอให้เรายกโทษให้ไหมเล่า ฮ่าฮ่าฮ่า